อันที่หนึ่งนะครับ จะมีปัญหาในการบันทึกไหมครับสายทิพย์ จะมีปัญหาในการทำ copy ไหมครับ ไม่ไม่อ่าโอเคอันที่หนึ่งนะครับ การควบคุม ภายในนะครับ ด้าน การจัดการ นะด้านใหญ่เลยตัวเราแหละ ผู้บริหารและนะ การควบคุมภายในด้านการการจัดการอันที่สองนะครับ ด้าน นะครับ งบประมาณ นะครับอันที่สามนะครับ ด้าน การบริหาร ทรัพยากรบุคคล ที่พวกเราตอบกันมาเมื่อกี้ครับ การ เขาเรียกมอบหมายงานการคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาทำงานนะจะอยู่ด้านนี้นะครับการบริหารทรัพยากรบุคคล อันที่สี่ นะครับอันที่สี่นะครับ ด้าน ทรัพย์สิน ด้านทรัพย์สินของหน่วยงานหรือสินทรัพย์ต่างๆนะฮะเงินทองวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันที่ห้า ด้านการผลิต สินค้านะอันที่ห้าด้านการผลิตสินค้าอันที่หกนะครับ ด้านการขาย และบริการ นะฮะการขายและการบริการเราก็ต้องมีการตรวจสอบภายในด้วยนะครับ ด้านที่เจ็ด ด้านสำคัญ เป็นปกติคือด้านการเงิน นะครับ อันที่แปด นะครับ ด้านลูกหนี้ นะฮะ อันที่เก้า นะครับ อะไรรู้ไหม <laughs> ด้านที่เก้าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวสายถามว่าอาจารย์ทำได้ยังไงอ่ะนะ อ่าทำได้ครับ ด้าน เจ้าหนี้ อ่าเจ้าหนี้ก็จะมีการตรวจสอบภายในนะได้เจ้าหนี้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่า เราต้องชำระหนี้เขาคืนต้นทั้งดอกเบี้ยใช่ไหมฮะตามกำหนดระยะเวลากิจกรรมต่างๆมีอะไรบ้างใช่ไหมออกกิจกรรมในการควบคุม ข้อสิบนะครับข้อสิบ ด้าน การปฏิบัติ ตามกฎ กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ตามการแบบ การตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะฮะแล้วก็ด้านสิบเอ็ด นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ด้าน เทคโนโลยี สารสนเทศ หรือ ไอ ที นี่เองนะครับและนี่คือ นะ นี่คือ ตัวอย่าง ของ แนวปฏิบัติ ในการนำ โคโซ มาใช้ ที่กล่าวมาคือตัวอย่างนะคือแนวปฏิบัติของการนำเอาหลักการของโคโซมาใช้ และเวลาทำทำอย่างไรอ่าตบท้ายนะครับตบท้ายเกินเวลานิดเดียวเกินเวลานิดเดียวนะครับ เกินเวลานิดนึง แนวปฏิบัตินะครับที่หนึ่ง กำหนด ขั้นตอน นะครับ การดำเนินงาน ของ ด้าน ต่างๆ ที่กล่าวมา ในสิบเอ็ดด้าน อ่าขั้นตอนนะครับนี่วิธีปฏิบัติละกำหนดขั้นตอนการดำเนิน งานด้านต่างๆที่กล่าวมาเช่นการผลิตเราก็ต้องพูดเรื่องกระบวนการผลิตนะฮะกระบวนการผลิตต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเดี๋ยวจะพยายามจะยกตัวอย่างเข้าไปในสไลด์ PowerPoint ให้นะครับอ่ะอันที่สอง มาแล้วเดี๋ยวจันทรานึกอ๋อเลยที่ตอบมาเนี่ยเอาเข้าใจหมดแล้วนะฮะอ่ามาเข้าใจทะลุปลุกโปร่งในท้ายชั่วโมงนะครับเข้าใจทะลุปลุกโปร่งเลยอันที่สองนะครับ สภาพแวดล้อม ระบุนะครับ ระบุ สภาพแวดล้อม การควบคุม นะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มีอะไรถูกไหมฮะ ระบุ นะเช่นกระบวนการผลิตนะสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องอะไรครับมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ อย่างนี้เป็นต้นนะมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ เป็นต้นระบุ อันที่สาม อันที่สามนะครับ ระบุ ปัจจัยเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยงเช่น ไม่มีการควบคุมคุณภาพการผลิต ไม่มีการควบคุมสารเจือปนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือปริมาณของเสียในการผลิตมีสูง นะฮะเครื่องจักรมักจะเสียบ่อยนะฮะเครื่องจักรมักจะหยุดกลางคันกำลังผลิตไปกำลังต่อกำลังปั๊มเนี่ยหยุดแหละนะฮะของแตกของเสียอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ไอ้สามรูปปัจจัยเสี่ยงอันที่สี่ นะฮะกำหนด กิจกรรม นะครับ การควบคุม เช่น กิจกรรมการควบคุมคุณภาพ เป็นต้นนะถ้าเราจะเน้นการผลิตกระบวนการผลิตใช่ไหมใช่มีการควบคุมคุณภาพในห้องแลบนะหรือในในในลายการผลิตเครื่องจักรใช่ไหมครับ อันที่ห้า อันที่ห้านะครับ สารสนเทศ นะครับ วิธีนะครับ วิธีการ ใช้ สารสนเทศ และการสื่อสาร คือห้าข้อนี้เนี่ยนะครับ คือองค์ประกอบของการควบคุมตามหลักการโคโซ เวลาที่เรานำไปใช้ในแนวปฏิบัติ นะเราก็องค์ประกอบห้าประการนี้แหละไปกำหนดใช่ไหมเป็นวิธีเป็นขั้นตอนมีอะไรบ้างนะระบุวิธีการใช้ใช้สารสนเทศคือข้อมูลและการสื่อสารเช่นติดประกาศนะติดประกาศบอร์ดใช้อีเมลใช้จดหมายเวียนนะเผยแพร่ ตามบอร์ดประกาศ นะหรือหนังสือนะหนังสือเวียนอย่างนี้เป็นต้นนะคือการใช้สารสนเทศหรือใช้คลังของเว็บไซต์ของบริษัทนะฮะเว็บไซต์ประกาศเว็บบอร์ดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะระบุการใช้สารสนเทศและการสื่อสารอย่างอย่างไรโดยวิธีใด ทางลายลักษณ์อักษรทางวาจาทางการประชุมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันที่หก นะครับ กำหนด นะการติดตาม และประเมินผล นะครับ ว่าเราจะติดตามและประเมินผลจากอะไรเช่นประเมินผลการผลิตนะครับโดยการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับมาตรฐาน ในวิชาของเราใช่ไหมเปรียบเทียบกับมาตรฐานหรือเปรียบเทียบกับแผนที่เราวางเข้าไว้เช่นอัตราการผลิตกำลังการผลิต ว่าต่อวันเราจะผลิตได้กี่หน่วยนะแล้วผลิตจริงได้กี่หน่วยมันแตกต่างไปกี่หน่วยนี่เป็นต้นนะและที่แตกต่างมามาจากอะไรนี่การกำหนดการติดตามและประเมินผล นี่คือบทที่สิบสี่นะแนวทางปฏิบัติในการนำหลักการของโคโซไปใช้ทั้งอาจารย์ยกตัวอย่างสิบเอ็ดด้านนะและในแต่ละด้านนั้นควรจะมีการระบุทั้งหมด หก นะหกขั้นตอนอ่าห้าขั้นตอนแหละแต่ทำเป็นเป็นเป็นตารางนะหกช่องหกช่องนะอ่าบันทึกเข้าไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปไปวาดใส่ไว้ในในใน PowerPoint ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับนะเพราะฉะนั้น แนวทางเรื่องการควบคุมภายในที่สำคัญนะครับ ก็คือนักศึกษาต้องเข้าใจหลักการของโคโซแหละใช่ไหมฮะเราเกี่ยวข้องกับกระบวนการควบคุมภายในที่ให้ครอบคลุมทุกด้านนะฮะ ครอบคลุมทุกด้านนะของการบริหารการจัดการในองค์การ ไม่ใช่เฉพาะ การเงินและการบัญชีเท่านั้นอันนี้อาจารย์ขอสรุป ปิดท้ายปิดคอร์สนะสรุปปิดคอร์สในวิชากระบวนการควบคุมเพื่อการจัดการในวันนี้นะครับ แต่ว่าเรามีนัดกันสัปดาห์หน้านะวันตรุษจีนวันไหว้เจ้าพอดีในการบรรยายสรุปทบทวนนะอาจารย์ขอ mark up ความครบถ้วน กระบวนวิชานี้ทั้ง สิบสี่ บท ในวันตรุษจีนไหว้เจ้านะ อาจจะ